มีในบ้านตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวในตึกวิ่งมาพี่
ใต้เนินเจ็บ
สนหมด
ทั้งหมดเหมือนกัน
เก็บอ่ะ
ออกข้างนอกแล้ว
เฮ้ยสวย
ตายแล้วตายแล้ว
ปั๊มยานะผมปั๊มยานะ
อยู่ข้างบนอยู่บนอยู่บน
โอ้หลายตัว อ๋อสองตัวเองนี่หว่า
โอ้โห
มันวิ่งไล่อะดิใช่ป่ะ ล็อกตัวนึง
ไว้
เจ็บหรอมันน่าชุบกันได้
ล้มมาพี่
ลมลมลม
โกดังเหรอ
น็อกละ
สวย
ตรงผม
แม่งโคตรเจ็บอ่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมาก
ลวงเนต
เน็ตแน่แน่โดน
ขวา
เนี่ยตัวเดียวจริงแล้ว
สวย
ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว ลุกแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
ตาย
เจอเลยเพื่อนสองตัวน็อกตัวหนึ่ง
โอ้ย
ปั๊มยาอยู่
โหนึกว่ามันน็อกอีวีน
น็อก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 บนหัว
มันห่วยตัว
ขวานะ
เปิด
เฮ้ยบนหัวซ้าย
สวยตัวท้ายมีไหนไม่รู้
อยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ขวา
ไม่ได้ขวาฝั่งขวา ท้ายแล้วเอามาเลย น่าอยู่หน้าเลย
ลุกเสร็จแล้ว
อุ้ยมันชุบเสร็จ
โอ้โหเตะทันด้วย
ซ้าย
สวย
เนี่ยมันลุกมา
เนี่ยซ้าย
ยิงก่อนได้นะลงเส้น สวย
ติดไฟไปดี มาอีกตัวนะ ติดสโมกเอ้ยติดโฟกแฟด
อยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตูรอให้แล้ว สวย
เฮ้ย นี่ไงเราเอาหมด
เย็ดเข้
ผมคม
สวย
ไปชุบได้นะ
มันจะชุบอีกเหรอ
อืมอ๋อขึ้น
เชี่ยนี่น็อกกี่รอบแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ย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 
มันจะชุบอีกเปล่า
ไม่ชุบไม่ชุบหัวไม่
ไม่น่าชุบละ
ไปสิบเอ็ดคิวไป
น่าจะได้แล้ว
สวย
ชุบว่ะทรงนี้
สวยหุ้ยนัดติดหัวพอดีสุดท้าย
เจ๊
เชี่ยฟุกจัด น้องน้อง
เจ็บอีกตัวหนึ่งเดินนอก นอก
อะไร
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวท้าย หน้าผมเลย สวย
เชี่ยเลือดผมเหลือหนึ่งไอ้สัส
ผีนี่ว่ะ ไม่มียาให้อ่ะ
ชุบแม่งเลย
ไม่โดน หน้าผมเลยยิง
ก็ดังเนาะ เยอะโดนล้านเอ็นอาร์ชัวร์ น็อกแล้ว
เฮ้ยไม่ตายอ่ะเฮียสวย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ตายแล้ว
น็อกหมดแล้ว
สวย หมดยังวะ
เหี้ย
สวยหมดหมด
ผมได้ยินเสียงอีกว่ะ ชัวร์นะ
ผมดูให้
เนี่ยมันเอารถ
นี่ไง
เอาตัวเดียว
ตัวเดียว
What the fuck
สวย พี่น้องอยู่ทางซ้ายซ้ายบันไดเจอ
ตรงนี้มีคนลงป่าวะ
โอ้ย เจ็บโคตรโคตรเจ็บอันเดียว
น็อกแล้วน็อกแล้วเชี่ยมันไม่ยิงตูดผมได้ไง
สวย โอ้ย
ใจเย็นเพื่อน
โคตรเจ็บสวย
ตาย เชี่ย มันเอาซองแฝดสวนตายน็อกเฉย
มาได้ไง มันโผล่แค่เนี่ย
กิ้ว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 
Nice.
เออเออเพื่อนต้องงั้นเพื่อน
เต็มบ้าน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 ผมน็อก
เดี๋ยวสามชั้นน็อกแล้วตัวนึง
เข้าใจเข้าใจ
เข้าชาร์จคนในบ้านแล้ว
หลังตาย
โอ้
เห็นละ มักสี่น็อก
ได้ได้ได้
ลองหน้าต่างให้หน่อยนะ
อ่า
ตาย
เนาะตายเลย
น็อก
ครับ ตัวหนึ่งน่าจะเจ็บนะไม่รู้ตัวเดียวกันไอ้นี่ชุดกรีนป่ะ
ไม่ไอหัว
ซากซาก
เยอะ
ซ้าย เฮ้ย ตัวเดียวก็
น่าจะเหลือตัวเดียว
ครับ
โอเคโอเค
ไฟมีไฟมี
ออกมาอีกผมยิงข้างนอกให้
ในห้องน็อกแล้ว โอ้ย
เออ
เดี๋ยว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 
แล้ว
เฮ้ยเจ็บสอง
เหลือเหลือบันได
ชุบหน่อยชุบหน่อยคน
เจ็บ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 แล้ว
ลงลงแล้ว น็อกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหเจ็บสัตว์เลยตัวบนอ่ะ
เฮ้ยมันจะเขียวมา
ตาย เชี่ยทันไหมเนี่ย
สัตว์เลยระวังนะ
แทงน็อกแล้ว
เดี๋ยวบน
อ๋อ
เงียบเลยสัตว์ขวาผม
น็อกแล้ว
สวย
ไม่มีสโมก
มียามียาให้ เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ย
ข้างนอกข้างใน ข้างนอกเหรอ ผมยิงน็อกข้างหลังอะ
เฮ้ย
เอาตายหมด